นักรบลูกพระพุทธเจ้า มาเพื่อทำหน้าที่ พาทุกดวงจิตรู้แจ้งต่อธรรมธาตุตน พวกเรามีธรรมธาตุ พวกเราแค่มารู้แจ้งในธรรมธาตุ แค่รู้ว่าพวกเราคือธรรมธาตุ นอกนั้นเป็นแต่เพียงอาการ มันแสดงความเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีขณะจิตใดที่อนัตตาธรรมไม่ปรากฏ ความจริงนี้มันจริงอยู่ตลอด พวกเราแค่ไม่มีผู้มาชี้ทาง ตั้งแต่ตื่นยันหลับ พวกเรามีอนัตตาธรรมปรากฏตลอด แต่ก็ไม่รู้ไม่เห็น เพราะไม่มีใครมาชี้มาบอก เหมือนกับว่า พวกเราเดินเหยียบเพชรพลอยอยู่ตลอด แต่พวกเราก็ไม่รู้ว่า เพชรพลอยที่พวกเราเดินเหยียบนี่แหละ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า พวกเรากลับไปแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าภายนอก ทั้งๆที่สิ่งที่มีคุณค่าก็อยู่กับพวกเรานี่เอง เนี่ยมันจึงเป็นการเนิ่นช้า ผู้ไม่รู้ก็ไปแสวงหา ส่วนผู้รู้ก็ชี้ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นเนิ่นช้าไป ทุกขณะเลยตอนนี้มีอาการกระเพื่อมอยู่ตลอด แค่รู้ตอนนี้ ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ มีแต่อาการกระเพื่อม ปฏิบัติมาก็เพื่อได้รู้ว่าไม่มีคน มีแต่อาการกระเพื่อม แต่ก่อนเอาตัวตนไปปฏิบัติ เพราะเชื่อว่าเรามีตัวตนเราเป็นมนุษย์ แต่ทุกวันนี้หาความเป็นมนุษย์ไม่เจอ หาความเป็นเราไม่เจอ มีแต่อาการอันเป็นธรรมชาติ อาการนี้กระเพื่อมอยู่นี้เป็นกระแสธรรมชาติ เขาแสดงความบริสุทธิ์แสดงความงดงาม เขาแสดงความไร้ตัวไร้เจ้าของ เขาแสดงอนัตตาอยู่เช่นนี้ <coughs> หาอะไรกัน หลงอะไรกัน ตอนนี้ไก่ขัน เสียงนี้ให้ค่าว่าไก่ขัน แล้วก็มีภาพปรากฏรูปไก่ขัน อาการที่รู้นี้มันก็เป็นเพียงกระแสธรรมชาติ เสียงที่มากระทบนี้ก็เป็นกระแสธรรมชาติ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเหมือนเดิม <coughs> มีแต่กระแสธรรมชาติ ทำหน้าที่โดยธรรมชาติ ธรรมชาตินี้มีอยู่แล้ว บริบูรณ์อยู่แล้วด้วยตัวของธรรมชาตินั่นแหละ ไม่มีใครไปเป็นเจ้าของกระแสธรรมชาติ ผู้ที่เข้าใจธรรมง่ายๆแค่นี้ คือผู้ที่พ้นแล้วจากกระแสวัฏฏะ กระแสธรรมชาตินี้เมื่อพวกเราไหลไปกับมัน จิตดวงนี้ของพวกเราก็จะจมไปกับกระแสธรรมชาตินั้น กระแสธรรมชาติไหลไปไหนเราก็ไหลไปกับกระแสธรรมชาตินั้น <coughs> อุปมาเหมือนเรืออันพวกเรานั่งอยู่ ไหลไปตามกระแสน้ำ กระแสน้ำไหลไปที่ใด เราก็ไหลไปตามกระแสนั้น นี่คือวัฏฏะ พวกเราไหลไปกับกระแสแห่งวัฏฏะตลอด ถ้าพวกเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่ามันมีแต่กระแสน้ำ มันมีแต่เรือเปล่าๆ แต่มันไม่มีเรานั่งอยู่ตรงนั้นหรอก สังเกตดีๆจะเห็นว่าไม่มีเราเลยอยู่ตรงนั้น มีแต่เรือและกระแสน้ำที่มันล่องลอยไหลไปตามเหตุปัจจัยของมัน เป็นไปตามกระแสธรรมชาติ เราไม่เคยไปนั่งอยู่ในเรือนั้นหรอก เรากำลังนั่งดูหนังเรื่องหนึ่งต่างหาก ในหนังเรื่องนั้นมันไม่มีคน มันมีแต่เรือและก็กระแสน้ำที่ไหลไปเป็นวัฏฏะ เราไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราอยู่ตรงนั้น เข้าใจแบบนี้ก็จบกัน เสียงที่กำลังสื่อสารอยู่นี้ มันมีเราไปนั่งอยู่ในกระแสเสียงนี้ตรงไหน มันก็มีแต่กระแสเสียงนี้เคลื่อนสลายอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเราตลอด มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสเสียงนี้ตรงไหน เพียงแต่สังเกตแบบนี้ มีแต่กระแสเสียงมันเคลื่อนและสลาย เรือก็ไม่มี แม้แต่เราผู้นั่งอยู่ในเรือก็ไม่มี แค่น้อมจิต สังเกตตามตอนนี้ มันมีเราเป็นผู้ไปนั่งในกระแสเสียงนี้ตรงไหน มันมีเราไหลไปกับกระแสเสียงนี้ตรงไหน พวกเราจงเห็นกระแสเสียงนี้ เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา หายวับไป กระแสสายธารแห่งความคิดนี้ ตอนนี้ มันไม่มีเราไปอาศัยเลย มันไม่มีเราไปข้องไปเกี่ยวไปมีรูปร่างรูปลักษณ์อยู่ในนี้เลย แล้วพวกเราหาอะไรกัน ก็ในเมื่อมันไม่เคยมีเราอยู่ในกระแสสายธารแห่งกระแสเสียงนี้ ก็นี่แหละการรู้ตามความเป็นจริง นี่แหละคือการปฏิบัติในพุทธศาสนา คือการตื่นรู้เห็นกระแสสายธารแห่งธรรมชาติที่ปรากฏตอนนี้ เห็นว่าทุกขณะในตอนนี้มีแต่กระแสธรรมชาติไม่มีเรา ทุกอาการเลยเป็นกระแสธรรมชาติที่กระเพื่อม เคลื่อนสลาย ไร้เราโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่มีเราก็มีแต่กระแสธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้ ก็นี่แหละ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกว่าการเห็นธรรมในธรรม เห็นความเป็นอนัตตาในกระแสธรรมชาติ แม้แต่การขยับปาก แม้แต่การกระพริบตา แม้แต่การหายใจ กระแสธรรมชาติเหล่านี้เขาทำงานของเขา มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสธรรมชาตินี้ไหม ลองดูกระแสธรรมชาติที่กำลังกระเพื่อมอยู่นี่สิ มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือ ไหลไปตามกระแสธรรมชาตินี้ไหม หรือว่าไม่มีเราเลย เมื่อไม่มีเราเลย แล้วเราไปยุ่งอะไรกับกระแสธรรมชาติ มีทางแต่ไม่มีผู้เดิน นั่นแหละ จงเห็นกระแสธรรมชาติเช่นนี้ เห็นอย่างนี้เมื่อไหร่นี่แหละ คือสัมมามรรคเป็นสัมมาปฏิบัติ ปฏิบัติก็เพื่อเห็นว่าไม่มีเรา เป็นผู้เดิน ไม่มีเราเป็นผู้นั่งอยู่ในเรือแห่งกระแส สายธารแห่งธรรมชาติ ถึงจะมีสายธารหรือกระแสแห่งธรรมชาติ แต่ถ้าไม่มีเราไปนั่งอยู่ในเรือ ที่ล่องลอยในกระแสธรรมชาตินั้นสักอย่าง กระแสธรรมชาตินั้นก็เป็นอนัตตาด้วยตัวของมัน มันไร้ค่าด้วยตัวของมัน มันไร้เจ้าของด้วยตัวของมัน มันไร้ตัวไร้ตน คือมันไร้ตัวและมันก็ไร้จากตน บริบูรณ์สมบูรณ์อยู่โดยธรรมชาติ กระแสธรรมชาติย่อมแปรปรวนเปลี่ยนไป ตามเหตุปัจจัยแห่งความ balance balance ให้เกิดความสมดุล แต่ทั้งความ balance ความไม่ balance ความสมดุลหรือไม่สมดุล มันก็เป็นเรื่องของกระแสธรรมชาติ ลองดูสิ มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือในกระแสธรรมชาติไหม ถ้าไม่มี มันก็จบกัน มันก็แค่นี้แหละธรรมะ ธรรมะเป็นเรื่องแค่เห็นว่าไม่มีเราในกระแสธรรมชาติ ไอ้ก้อนนี้เกิดขึ้นมาจากเสียงนี้ คิดให้ค่าว่าเป็นก้อน รูปที่เห็นก็เป็นเพียงภาพภาพหนึ่ง ถ้าพวกเรายังสำคัญว่าภาพที่อยู่ในจอนี้มันเป็นเรา นั่นก็มีเราไปนั่งอยู่ในกระแสสายธารแห่งภาพนี้ พวกเราลองเอานิ้วเคาะภาพนี้ดูสิ ภาพนี้เขารู้สึกอะไรไหม สิ่งใดก็ตามที่ไม่มีการรับรู้ สิ่งนั้นย่อมเป็นเพียงวัตถุธาตุ พวกเราลองเอานิ้วจับหรือเคาะที่กระจกโทรศัพท์ดูสิ กระจกโทรศัพท์นี้หรือภาพที่อยู่ในกระจกโทรศัพท์นี้เขาไม่รู้เรื่องหรอก นี่คือการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา ปฏิบัติก็เพื่อรู้ตามความเป็นจริง ความจริงก็คือไม่มีเราอยู่ในกระแสแห่งรูป ไม่มีเราอยู่ในกระแสแห่งนาม แล้วพวกเราอ่ะเอาเราไปตั้งอยู่ในกระแสแห่งรูป เอาเราไปตั้งอยู่ในกระแสแห่งนาม เอาไปตั้งทำไม เอาเราไปตั้งอยู่ในกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่งทำไม ความคิดเป็นกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่ง ลองดู มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสแห่งการปรุงแต่งนี้ตรงไหน ขณะที่เรานึกมโนภาพต่างๆ จินตนาการ ลองดู มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งมโนภาพตรงไหน ขณะที่พวกเรามีอารมณ์สุข ลองดูสิอารมณ์สุขเนี่ย กระแสสายธารแห่งอารมณ์สุข มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งความสุขนี้ตรงไหน ขณะที่กำลังมีอารมณ์ทุกข์ ชอบเล่นกับอารมณ์ดีนัก ลองดูดีๆ กระแสสายธารแห่งอารมณ์ทุกข์ มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือตรงนั้นไหม มีไหม ไม่มี เมื่อไม่มีก็กระแสสายธารแห่งอารมณ์ทุกข์ เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นไม่ใช่หรือ มีใครไปทุกข์ จบแล้วง่ายๆแค่นี้ มันมีใครไปทุกข์ มันมีใครไปสุข กระแสสายธารแห่งอารมณ์สงบเกิดขึ้น ลองดู มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งความสงบนั้นไหม เมื่อไม่มี มันก็ไม่มีใครสงบ มันมีแต่กระแสสายธารแห่งอารมณ์ที่เรียกว่าสงบ หรือวุ่นวาย กระแสสายธารแห่งอารมณ์สองลักษณะ สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี สงบหรือวุ่นวายก็ดี กระแสสายธารเหล่านี้เป็นกระแสวัฏฏะ ลองดู มันมีเราไปนั่งอยู่บนเรือแห่งกระแสสายธารเหล่านี้ไหม ไม่มี เมื่อไม่มี เขาก็ไร้ค่าด้วยตัวของเขา ก็แค่นี้แหละ การปฏิบัติ เห็นแจ้งขึ้นมาว่ามันไม่มีเรา มันไม่มีอะไรเป็นเรา จิตยอมรับ จิตก็ไม่เกิดในกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่งนี้ วัฏฏะก็สิ้นสุดลงด้วยประการฉนี้ ธรรมะง่ายๆ นี่คือการปฏิบัติ ก็เพื่อให้จิตดวงนี้ได้รู้แจ้ง จิตดวงนี้ไม่โง่ไหลไปกับกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่ง ดูความทรงจำสิ กระแสแห่งความทรงจำลองดู มันมีเรา ไปนั่งอยู่บนเรือแห่งกระแสแห่งความทรงจำนี้ไหม เมื่อไม่มี ก็จบกัน ก็มันไม่มีใครเป็นผู้ไปจำได้จำไม่ได้ มันมีแต่กระแสสายธารแห่งความจำได้จำไม่ได้ กระแสสายธารแห่งอาการรู้ พวกเราลองดู กระแสสายธารแห่งอาการรู้ มันมีใคร ไปนั่งอยู่ใน เรือ แห่งกระแสรับรู้บ้าง กระแสรับรู้เขารับรู้ของเขา ตาม กระแสแห่งการรับรู้ของเขา มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสรับรู้หรือไม่ดูสิ มันไม่มี มันไม่มีเราอยู่ในกระแสแห่งการรับรู้นี้เลย มันรู้ถึงเสียงเอง จบกัน มันไม่มีเราอยู่ในอาการใดๆ มันไม่มีเราอยู่ในกระแสแห่งวัฏฏะเลย แค่นี้นี่แหละสัมมาปฏิบัติ ปฏิบัติแล้ว รู้แจ้งแล้วจิต ก็ยอมรับความรู้นี้ถ้าถ้าจิตไม่ยอมรับยังดื้อยังเชื่อว่ามีอยู่ พระอาจารย์ก็จะบอกว่า ไหน มันมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งความมีตรงไหน กระแสสายธารแห่งความมี ที่เราว่ามี ไหนมีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งความมีตรงไหน หาไม่เจอหาเราไม่เจอ มันไม่มีอะไร มันไม่มีใครไปเป็นเจ้าของอะไร กระแสสายธารแห่งวัฏฏะ เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ แต่มันไม่มีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารเหล่านี้เลย นี่พูดธรรมะแบบหยาบๆนะเนี่ยไม่ได้ละเอียดนะ <laughs> พวกเราแค่น้อมตามด้วยจิต พวกเราจะเห็นว่ามันไม่มีเราไปนั่ง อยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่งนี้เลย ตอนนี้มันก็เป็นเช่นนี้ ตอนไหนมันก็เป็นเช่นนี้ คือมันมีแต่ตอนนี้อันเป็นอยู่อย่างนี้ นี่อาการอย่างนี้ มันไม่มีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารนี้เลย ชัดเจน พวกเราแสวงหาอะไรกัน คำถามง่ายๆคือ พวกเราหาอะไรกัน เมื่อไหร่พวกเราจะเลิกหา เมื่อไหร่พวกเราจะได้เห็น กระแสสายธารที่ปราศจากเรา ไปนั่งอยู่บนเรือตรงนั้น หายังไงก็หาไม่เจอ เพราะมันไม่เคยมีเราอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีกระแสสายธารอันมีเรานั่งอยู่ตรงนี้เลย มองไปตรงไหนก็ไม่เห็นมีเรานั่งอยู่ในกระแสเสียงนี้เลย โอ้ย มันไม่ต้องทำอะไรนี่ โดยแก่นแท้แล้วมันไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะมันไม่มีเราในกระแสสายธารแห่งเสียงนี้เลยอะ มันไม่ต้องทำอะไร เช่นนี้นี่เอง นี่หรือที่เรียกว่าทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีเราไปนั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งเสียงนี้เลย โอ้ย หยุดหาแล้ว หยุดแสวงหาแล้ว สาธุด้วย ใครหยุดแสวงหาแล้ว สาธุด้วย ใครที่เห็นแจ้งแล้วเช่นนี้ สาธุด้วยเลย มันไม่เคยมีเราที่ไปนั่งอยู่บนเรือแห่งกระแสสายธารแห่งความคิดปรุงแต่งนี้เลย เราหลงเข้าใจว่าเรานั่งอยู่บนเรือแห่งกระแสสายธารแห่งเสียงนี้มาโดยตลอด เพิ่งรู้ว่าไม่มีเราเลย ที่นั่งอยู่ในกระแสสายธารแห่งเสียง แห่งมโนภาพ แห่งอารมณ์ แห่งความจำ แห่งอาการรู้ มันไม่มีเรานั่งอยู่ในเรือแห่งกระแสสายธารแห่งการปรุงแต่งนี้เลย นี่แหละ ความจริง ความจริงนี้มีอยู่ตลอด เพิ่งรู้ เราได้รู้แล้ว นี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตื่นรู้ การรู้ว่าไม่มีเราอยู่ในทางสายใดเลย จึงหยุดแสวงหา เราหยุดแล้ว เรารู้แจ้งแล้ว เราพ้นแล้ว พ้นจากจินตนาการที่หลงไปกับมันมาเนิ่นนาน เราพ้นแล้ว ใครพ้นได้ ตามที่พระอาจารย์แสดงนี้ตอนนี้ สาธุนะ พวกเราคือผู้ที่พ้นแล้ว จากกระแสแห่งวัฏฏะ ดังนี้ อ่ะ สาธุ